ชาวราศีเมถุนนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวยูเรนัสอยู่ในเรือนที่ สิบสอง ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่ สิบสอง มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ คือคุณยังไม่ได้ ยังไม่ได้รับผลอะไรที่เต็มที่อ่ะ บุญกุศลคุณมีนะ คุณทำมาอยู่แล้ว ทำมาตลอด แล้วก็เป็นคุณเป็นคนปรับเปลี่ยนอะไรได้ง่าย เข้าใจ เข้าใจแล้วก็คล่องแคล่วว่องไว มีลักษณะความแบบปรับเปลี่ยน ความตั้งใจในการทำอะไรก็ไม่ใช่คนขี้เกียจ เป็นคนเข้าใจโลก ยอมรับในทุกสถานการณ์นะคะ ปรับเปลี่ยนแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เพียงแต่ดาวยูเรนัสแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนที่ สิบสอง มันทำให้ บางอย่างคุณได้รับมันไม่ได้เต็มที่ แต่ในความโชคร้ายมันก็มีความโชคดีนะ เพราะว่ายูเรนัสที่มันอยู่ในเรือนที่ สิบสอง เนี่ยลบกับลบเป็นบวกเนาะ บางทีคุณก็ได้ไล่ได้อะไรมาแบบปุบปับ อยู่ๆด้วยด้วยบุญกุศลของคุณเองอะนะ เพราะสิ่งที่คุณทำในส่วนของดาวศุกร์กับดาวพลูโตที่ทำมุมดี การเงินหรือครอบครัวนะคะ คนรักความสะดวกสบายยังมีอยู่ อยู่ๆก็จะได้ได้มาแบบได้เยอะด้วย ได้มาแบบปุบปับ เนี่ย มันยังเป็นอานิสงส์ผลบุญให้คุณอยู่ ถึงแม้ว่าโดยรวมคุณจะรู้สึกเหนื่อยๆ ติดติดขัดขัด พูดอะไรกับใครก็ไม่ค่อยมีใครแบบฟัง หรือการออกความคิดเห็นทำอะไรตั้งใจทำอะไรคิดทำอะไรก็ไม่ได้เต็มร้อย แต่อยู่ๆปุบปับจะได้เงินได้โชคจากผู้ใหญ่ได้รับความเอ็นดู จากบางอย่างที่ติดขัดขัดด้วยดาวยูเรนัสเนี่ยมันมันอยู่ในเรือนที่เสียนะ แต่ว่ามันทำมุมดีกับพลูโตแล้วก็ดาวศุกร์ จะได้โชคได้ลาภได้ความสบายจากคนรัก คนที่เขาแบบว่าเมตตาเป็นผู้ใหญ่ให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการที่เราแบบได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวนะ ได้ไปเปิดหูเปิดตา ได้มีโอกาสเจอคนใหม่ๆ ในวงสังคมใหม่ๆ ทำให้ช่องทางหรือโอกาส ในการที่จะเจอกลุ่มคนใหม่ๆ ทำให้คุณเกิด connection ใหม่ๆ เป็นไปได้นะคะ อืม อ่า ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะหน่อยนะคะ ด้วยดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวจันทร์ อยู่ในเรือน ตรงกันข้าม อยู่ในเรือนคู่ครอง คู่สัญญาหรือการติดต่อกับคนจะเยอะ แต่หงุดหงิดนะ ช่วงนี้คุณอาจจะดู introvert นิดนึง ไม่ค่อยได้อยากติดต่อหรอก อืม แต่ว่ามันจำเป็นต้องติดต่อมันจำเป็นต้องพูดคุยแล้วติดต่อก็เหนื่อยพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะหรือต้องอธิบายเยอะอธิบายไปบางทีก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยหรือคู่สัญญาคนที่เราไปติดต่อเป็นเซลล์เป็นแบบอาชีพที่ต้องใช้การติดต่อเยอะๆให้ระวังนิดนึงแล้วกัน การสื่อสารมันจะหนักเหนื่อยหน่อยต้องทำแบบเป็นระบบเป็นแบบแผนนะคะ ไม่ ไม่ง่ายแต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ยากมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของคุณเพียงแต่คุณอาจจะต้องใช้ลูกล่อลูกชนความอ่อนช้อยความเข้าใจ เออใช้คอความอ่อนโยนที่แบบปลอบโยนหรือการแก้ปัญหาไปได้ นะคะใช้ตรงๆไม่ได้นะใช้วิธีตรงๆช่วงนี้แก้ไขปัญหากับคุณไม่ได้นะคะอ่ะ จะมีนะคะ New Moon ในราศีพิจิกที่เป็นในส่วนของการงานมีโอกาสที่คุณอาจจะแบบได้งานใหม่ได้โปรเจกต์อะไรใหม่ๆแต่ยังไงก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ